นี่ผมก็เพิ่งออกเพิ่งมาจากตู้เนี่ย เพิ่งวิ่งเข้ามาเนี่ยรอยแรกเลยเนี่ย เจ็บไหมเฮียไม่เป็นไรนะ โอ๊ย เจ๊เก็บก่อนก็ได้นะครับ ปลามันมีตัว ผมว่ามันรอ
ไซส์ด้วยนะตัวนี้
โอ้ใหญ่ ใหญ่ครับเนี่ยใหญ่ เชื้อมันดีครับ โอ้โหตัว กว่าจะกินให้ โอ้ยอะไรกันวะวันนี้ เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็น โอ้ย ไม่ติด โอ้โห โอ้ โหเริ่มเทิม พอได้ ตัวแรก ของตู้
เปิดเติมโอ้ย
โอ้โหอ้วนปักเลยอะ
เอาเงินมาเยอะๆเด้อ
แหวนเลย นี่ตัวเล็กก็มี แม่งแล้วทำไมมันไม่กินเบ็ด
เล็กนี่มันกินของที่นะ
ใช่แม่แบบคือแบบตัวเล็กก็มีไงแต่แบบมันรออะไรกันเนี่ย
ไซส์กำลังเร่งเลย
ตอนนั้นเอาไซส์นี้ไปนึ่งบ๊วยอ่ะอร่อยมาก
ครับ อุ้ยเก๋าตัวเบ้อเริ่มเลย ไอ้เก๋าตัวเบ้อเริ่มเลย
เก่า
พูดถึงก็ตายยากเอาโทษโทษ
ปลาแล้วกระป๋อง โอ้ไปได้เลย
อุ้ย
เก๋าจุด เก๋าจุดส้ม
กะจะดึงขาดอยู่แล้วนะ อุ้ยดูตัวดิ อุ้ยอย่างนี้พอได้อย่างนี้พอได้ พอได้ต้มยำหม้อหนึ่ง
อยากร้องเรียกค่ะ ไม่มีได้เรา
นี่งั้นในปลาเนื้อดี
ก็จะปล่อยให้เป็นอิสระ
ปล่อยเป็นอิสระ นี่ พอได้พอได้ พอได้ต้มยำหม้อหนึ่ง ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนเอาจนได้ครับ <laughs> มีคลิปแล้วมีคลิปแล้ว อุ้ย ผมร้องอุ้ยเลยอ่ะ ทำไมคันมันเบาอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหาเหรออ๋ออินซี
อินซีซีโอ้ยถึงว่าอินซีอินซีอินซีมันแสดงว่าโดนอินซีอินซีเวนอินซีเวนเดี๋ยว มัวแต่
อินซีแวน
<laughs> จิกแล้วทีนี้ต้องจิกกันแล้วแหละ
เมื่อกี้คือของเราสายเรามันบอบบางอ่ะ
ที นี้ต้องจิกกันแล้วแหละ
แสดงว่าเมื่อกี้เราโดน
น่าจะ
ต้องถ่ายรูปแต่ว่าโทรศัพท์อยู่กับเธอนะต้องให้คุณเก่งถ่ายให้แล้วกันนะ
นี่เฮ้ยระวังปากมันครับนี่ชูนะอินทรีตัวแรกของปี มาจนได้นะเอาจนได้ ครับ
เลยนี่นะ
อุ้ยโอ้ยประตู อุ้ย ถูมงถูมงถูมงเนี่ยอร่อย เนี่ยแหละลอยสายดีนักแลนะตัวเนี้ย เฮ้ยเราจะลอยยังไงเนี่ย
เราก็ลอยทับตัวเองเลย
ขนาดเมื่อกี้ลุงก็ล่อยังไม่ได้เลย
ทูมงถูมง ลุงบอกว่า อันนี้ผิดคิวแน่นอน ไม่ใช่ซาบิกิไม่ใช่ปลาซาบิกิอ่ะ ปลาอะไรวะ
น่าจะเตือนนะ
<laughs> เป็นอินทรีนางงามเลย ถึงข้าวตาย
เอ้าดูอยู่ไหนด้วย อะไรอะไฟแดง
โอ้โห
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยไฟแดง โอ้โห
โอ้โหดูตัว
ไฟแดงเบลเลอร์
อย่างนี้ทั้ง6ตัวก็จานหนึ่งแล้วทอดขมิ้น ทอดขมิ้น
มันเธอได้ปลาเบญจพรรณ
ปลา ต้องหวานหวานหน่อย ผิดคิวนะอันเนี้ย
ต้องใช้สวิงเลยเหรอ
ปลาเป็นซาบิกิไง
มันเป็นซาบิกิครับมันกลัวมันขาดอ่ะ
อันนี้ถ้าอินทรีนี่ก็ต้องมุมปากจริงๆนะ
ขอเห็นตัวหน่อยก็ได้ <laughs> อยากรู้
ไหนๆเห็นแล้วก็ขึ้นมาเลยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ต้องว่ายน้ำลงไปช้อนแล้วแหละ
อุ้ยกระตุกแรงอยู่นะเนี่ยตุกตุกตุกเลย
ยอมแล้วยอมแล้ว
ตัวยาวๆเอาตัวขาวๆอ่ะ
เปียไหม ไอ้นี่ไอ้นี่
อังเกย
ไอ้อังเกยอังเกย มันล่าเลย
กิน อังเกยกินซาบิกิ บ้าไปแล้ววันนี้ตกปลาอะไรกันวะ อุ้ยบ้ากันไปแล้วอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ตกโอ้ตาย
โอ
เฮ้ยตัวนี้มันไม่มีจุด
้ แล้วมันใช่อัง
มีฝั่งหนึ่งมะ
ปลอมปะ
เดี๋ยว
ไม่มีจุด
ฝั่งนี้ปะ
เอาเหรอ
อ่ะเขาไม่เข้าใจ
อังเกยปลอมนี่หว่า
ของปลอมเดี๋ยว
เป็นปลาคาร์ฟหรือเปล่า
อังเกยสนเจิ้นนะ
เออเป็นอังเกยสนเจิ้นหรือเปล่า
อันไหนวะ
นี่ตรงนี้
โอ้โหเละเทะเละเลยทีนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย แดกเลยไม่แดกแดกซาบิกิ
อังเกยสนเจิ้น ไม่มีจุด
เอ้ยเกยเปล่า อุ้ยตัวสวยนะเนี่ย
ใช่
ตัวสวยตัวสวย หลากหลายเหลือเกินวันเนี้ย
นี่ไงมีแต้มแล้วนี่ไงอยู่นี่แต้มมันอยู่นี่
ฮะเออมี
หนึ่งตัว ไอเปีย สามตัวสี่ตัว ไอเปียสอง
ไอเปียสอง ไอเปีย ไอเปียสองตัว
ทำไมถึง
ไอเปียไอเปีย
ไม่ใช่ว่าอังเกย
ไอเปียสองตัวโอ้โหดู ติดทีเดียว
ดูในขนาดกุ้งสดนะ
ไอเปีย
กุ้งสดยังไม่ได้ปลา
ไอเปียสองตัว
ได้บ้าง ได้
เปียไซส์นี้มันจะโตไหมเนี่ย ไม่โตแล้วใช่ไหม ปลา
ตอนว่า
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกนิดนึง